หวานสวัสดีทุกๆท่านที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ ยังอยู่กันที่เรื่องสุดท้ายคือเธอค่ะ เรื่องนี้หวานดูทุกวันเลยนะคะสำหรับใน episode นี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับคุณกัวอินฉีค่ะ ซึ่งเขารับบทเป็นผู้ช่วยนะคะ ชื่อว่าโฮตงค่ะฮูตุง <laughs> ชื่อตลกมากเลยอ่ะโฮตุงนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนของเย่าจือหมิง พระเอกของเรื่องนี่แหละค่ะ หวานว่าเขาเป็นทุกอย่างเลยนะคะ เป็นผู้ช่วยเป็นเพื่อน เป็นแบบเหมือนเป็นแบงค์ให้เขาด้วยนะคะ เป็น เอ ที เอ็ม อะไรแบบนี้ แล้วก็คือเขาไม่ได้เป็นอย่างเดียว คือเป็นเมียของเย่าจือหมิงพระเอกของพวกเราเนี่ยแหละค่ะ เขาเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ แล้วตอนนี้เขาเอ่อเบี่ยงจากทางด้านของเป็นนักแสดงอย่างเดียวเนี่ยมาเอาดีทางด้านของตลกด้วยนะคะ เป็นผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมในเรื่องของการแสดงตลกมารวมทั้งนะคะ เข้าประกวดในสายของดาราที่แบบประกวดแบบรางวัลของนักแสดงที่สามารถแสดงตลกได้ดีด้วยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกผู้หนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับนักแสดงท่านนี้คือคุณกัวอินฉีสำหรับงานสปริงนะคะ กาล่าดินเนอร์เขาก็ได้รับเชิญไปด้วยนะคะ ซึ่งปกติแล้วตรุษจีนน่ะซึ่งเป็นงานฉลองของจีนแบบนี้ของพวก ซี ซี ที วี แล้วก็เหล่าบรรดาสถานีโทรทัศน์ทั้งหลายเขาจะเชิญเฉพาะนะคะผู้ที่มีชื่อเสียงเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณกัวอินฉีก็เป็นอีกผู้หนึ่ง ซึ่งก็ได้บัตรเชิญไปร่วมแสดงเช่นเดียวกัน แล้วก็ไปร่วมงานเลี้ยงนะคะ บทบาทนะคะของคุณกัวอินฉีในบทของตัวละครโฮตุงเนี่ยคือสนุกพาพวกเราหัวเราะมาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้ว ถ้าเพื่อนๆจำฉากที่คุณฉีข่ายซึ่งแสดงเป็นพระเอกของเรื่องเย้าจือหมิงเนี่ยคือประมาณว่าโชว์โชว์สาวเนาะดื่มเหล้า <laughs> ดื่มไปแค่แบบโหยค่ะแก๊กเดียวเลยนะคะ จากนั้นก็ต้องใช้รถลากนะคะ ก็คือเนี่ยแหละโฮตุงกับทางด้านของนางเอกของพวกเราเนี่ยก็ใส่พระเอกในรถลากแล้วก็ลากเขากลับไปที่โรงแรมนะคะ ฉากนั้นก็ทำแอดวานหัวเราะแทบแย่เลยนะ <laughs> หัวเราะเพราะว่าคือตกใจไม่คิดว่าแบบคุณฉูข่ายจะมานอนอยู่บนรถเข็นแบบนี้แล้วให้คนลากไปนะคะ แล้วก็มันจะมีฉากที่จะต้องกิ้งตกลงมาด้วยที่หน้าลิฟต์อะไรเงี้ยตั้งหลายครั้งตอนนั้นก็ตกใจอยู่เนาะมีพระเอกมาดเท่เลยใส่สูททั้งตัวเลยนะคะ ดู high-end มากๆ แต่ว่าหน้าฟุบแล้วก็ <laughs> โดนแบบใส่รถเข็นมาตลกดีค่ะ แต่ทีนี้ค่ะอ่ะอันนั้นมันก็เป็นฉากที่แบบนานมาแล้วเนาะในฉากตอนที่หนึ่งทีนี้เอาฉากที่แบบเมื่อวันที่สิบเก้าแล้วกันสิบเก้าเมษายนที่ผ่านมานะคะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่ <laughs> คุณแม่หลิวว่านอี้ของนางเอกของพวกเรานะคะ เห็นว่ามันมีไอ้คนขี้เมาคนหนึ่ง มันกำลังพยายามลวนลามไม้เฉิงหวนนางเอกของพวกเรานะคะ คุณแม่ก็ถอดรองเท้าส้นสูงแล้วก็ไปตีหัวมันตุ๊บเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ทีนี้หลังจากนั้นเรื่องราวเกิดขึ้นอย่างนี้ก็ต้องพาคุณแม่แล้วก็ผู้ที่บาดเจ็บนะคะ ไป ที่โรงพักแล้วก็ไปเจรจาตอนแรกไม่ได้เจรจาตอนแรกโกรธกันทั้งคู่แล้วคุณแม่เนี่ยก็พอรู้ว่าตัวเองอาจจะต้องคือมีทางเลือกว่าคดีมันแบ่งออกเป็นแบบสองอย่างมีแพ่งกับอาญานะคะเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าทางผู้เสียหายเขาจะเอาเรื่องในระดับไหนนะคะซึ่งทุกคนก็กลัวว่าถ้าแม่โดนอาญาก็จะต้องเข้าคุกอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามพอโหตุงนะคะคือผู้ช่วยปรากฏตัวขึ้นมาคือไปซื้อรองเท้ามาไว้ให้แม่ด้วยนะคะแต่แม่ก็โชว์รองเท้าโอ้โห <laughs> ยกรองเท้าขึ้นมาเลยแบบว่าไม่เป็นไรนี่ไงรองเท้าใส่อยู่อะไรแบบนี้แต่ว่าไหนๆซื้อมาแล้วก็คือให้แม่ไปนะคะคือเขาทำทำหน้าทำตาแล้วก็บุคลิกภาพเป็นคนน่ารักแล้วก็ดูตลกมากๆเลยนะคะสำหรับตัวละครโฮตุงค่ะนี่เขาก็พอพบว่ารองเท้าของคุณแม่หลิวว่านอี้ปลอดภัยดีนะคะเขาก็ยังคงอธิบายค่ะอธิบายแล้วก็ส่งเสริมนะคะทำคะแนนให้กับเย่าจือหมิงประมาณว่าอธิบายการเตรียมการที่รอบคอบเนี่ยเป็นความคิดของจือหมิงเลยนะคะอะไรเงี้ยก็คือสร้างสร้างความประทับใจอันดีนะคะต่อต่อหน้าของเอ่อว่าที่แม่ภรรยาในอนาคตให้กับเย่าจือหมิงด้วยนะคะบอกแล้วว่าว่าผู้ช่วยคนนี้เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งทุกอย่างนะคะเป็นคนที่เข้าใจเย่าจือหมิงมากที่สุดค่ะแล้วหลังจากที่กลุ่มของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็นางเอกของพวกเราเนี่ยออกไปจากโรงพักแล้วนะคะก็เขานั้นตลกมากเลยเขาเตือนเพื่อนของเขาคือเตือนพระเอกบอกว่าเฮ้ยต้องระวังนะในอนาคตเนี่ย คือว่าที่แม่ภรรยานี่กังฟูเก่งมากๆเพราะฉะนั้นมันต้องสืบทอดทางสายเลือดแน่เลยนะคะก็คือแม่มันก็ต้องเหมือนลูกนั่นแหละเพราะฉะนั้นนางเอกเนี่ยก็จะต้องเป็นกังฟูแบบเนี้ยระวังนะระวังรองเท้าปิวอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะก็มันมันสร้างความตลกอ่ะในเรื่องนี้นะคะปกติแล้วมันจะมีแต่ความดราม่าใช่ไหมมันจะไม่ค่อยมีมุมแบบน่ารักน่ารักทำให้เราหัวเราะนะคะแต่ว่าตัวละครโฮตุงเนี่ยก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งซึ่งทำให้ให้รู้สึกว่าในเรื่องนี้มันมีความสดใสอยู่นะคะแต่น่าเสียดายนิดนึงนะคะในเรื่องนี้ในละครเรื่องสุดท้ายคือเธอไม่ได้เตรียมเคมีอะไรนะคะไม่ได้เตรียมผู้หญิงไว้ให้เป็นคู่กับบอดี้การ์ดอย่างอย่างโฮตุงของพวกเราเลยนะคะดังนั้นแล้วหวานว่าตัวละครโฮตุงเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความพิเศษมากๆในละครเรื่องนี้เลยล่ะค่ะคือเขานั้นก็ไม่ได้มีฉากมากมายอะไรนะคะแต่ว่าทุกครั้งที่เขาออกมาปรากฏตัวที่หน้าจอเนี่ยมันนำความสดใสแล้วก็ความเฮฮามาสู่พวกเรานั่นแหละนะคะก็บอกแล้วว่าไอ้ผู้เขียนบทนะคะก็ได้มีการใส่ตัวละครที่เป็นแบบเรื่องตลกอย่างนี้ลงไปนะคะซึ่งคุณ คุณกั้วนะคะเขาก็แสดงได้ดีในบทโฮตุงแบบดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะทำให้เรื่องมันก็ลดความอึดอัดไปในส่วนของบทอื่นๆมากด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะเขายังเป็น นักยุทธศาสตร์วางแผนให้กับเหยาจือหมิงด้วยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะก็จะต้องมีเขาโดยโดยเฉพาะเรื่องของการจีบผู้หญิงคือเขาจะรู้ว่าเหยาจือหมิงนั้นประทับใจในตัวของไม้เฉิงหวนแล้วก็แหมรักก็บอกไปซิว่าอะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็นตัวกระตุ้นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ยังทำหน้าที่นะคะเป็น เอ ที เอ็ม ด้วยก็คือไม่ว่าพระเอกของพวกเราจะให้ <laughs> ให้ทำอะไรให้นางเอกเนี่ยแล้วโฮตุงก็จะถามว่าแล้วเงินนะใครออกเงินนะคะทางด้านพระเอกก็จะบอกว่าก็แกก็ออกไปสิ แล้วก็อย่างฉากที่พระเอกของพวกเราให้เขาไปเตรียมดอกทานตะวันนะคะ <laughs> โอ้ฉากนั้นหวานหัวเราะกิ้งเลยอ่ะก็คือว่าพระเอกน่ะอยากจะให้ดอกทานตะวันเพื่อเป็นของขวัญให้กำลังใจนางเอกของพวกเราแต่ว่าจะต้องได้ในวันพรุ่งนี้นะคะแต่ทีเนี้ยพระเอกก็สั่งตัวของโฮตุงเนี่ยบอกว่าเฮ้ยต้องไปหามาคือสั่งในช่วงที่แบบมันกำลังเลิกงานหมดแล้วมันเย็นมากแล้วนะคะทางด้านโฮตุงก็บอกว่าแก แกสั่งฉันแบบเนี้ยนายสั่งฉันแบบนี้คือฉันก็คงจะต้องไปไปปลูกต้นดอกทานตะวันในคืนนี้อะไรแบบนี้นะคะซึ่งมันมันตลกอ่ะตลกเพราะว่าร้านอื่นมันก็แบบปิดหมดแล้วแกมาใช้อะไรฉันในเวลานี้นะคะก็มีวิธีเดียวคือเดี๋ยวเขาต้องรีบไปหาวิธีที่จะปลูกดอกทานตะวันให้ได้ในคืนนี้แล้วพรุ่งนี้ก็เอามาให้นายประมาณเนี้ยแต่ว่าหลังจากนั้นนะคะไอ้ดอกทานตะวันที่ทางด้านโฮตุงไปเพียรพยายามหามาเนี่ยค่ะทางด้านพระเอกก็ไม่กล้าที่จะเอาไปมอบให้นะคะไม่กล้าที่จะมอบให้ทางด้านของนางเอกมอบให้คุณย่าแทนก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะของโฮตุงเนี่ยแหละค่ะซึ่งรับบทโดยคุณกัวอินฉีนะคะหวานไปหาประวัตินะคะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะเขานั้นนะคะแข่งขันไอ้นี่ค่ะเคยไปอบรมนะคะการเป็นดาราตลกมาแล้วก็เข้าแข่งขันด้วยการแข่งขันตลกประจำซีซั่นที่สองนะคะแล้วจากนั้นก็ในปีนี้แหละค่ะเอางานล่าสุดก็คืองานกาล่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิก็คือช่วงตรุษจีนนะคะของปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ไปร่วมงานด้วยนะคะได้รับเชิญไปค่ะเขานั้นอายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วนะคะสำเร็จการศึกษาจาก Central Academy of Drama ค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมชั้นเดียวกันกับคุณจางชินเฉิงด้วยนะคะจากนั้นในปี สองพันสิบหก นะคะก็ได้เข้าร่วมเนี่ยแหละเข้ามีผลงานชิ้นแรกนะคะเรื่องท่านเปาบุญจิ้นนะคะเพื่อนๆรับบทเป็น รับบทเป็นจางหลงนะคะเป็นหนึ่งในองครักษ์ของท่านเปาบุญจิ้นนั่นเองท่านเปาหน้าดำนะคะก็ณจุดนี้แสดงมาหลายๆเรื่องเลยนะคะแต่ว่าคือเป็นแค่ตัวสมทบมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วค่ะก็เรียกได้ว่าทำงานหนักในวงการบันเทิงมาถึง หก ปีแล้วนะคะแต่ว่าเขายังไม่ได้พบทิศทางแล้วก็บทละครที่เหมาะสมกับเขาเลยค่ะดังนั้นแล้วนะคะเขาก็เลยเนี่ยแหละมาดูว่าตัวเองนั้นเป็นคนอารมณ์ดีนะคะก็เลยเบี่ยงเส้นทางนิดนึงเพิ่มเติมค่ะก็ไปอบรมนะคะไปเรียนเพิ่มเกี่ยวกับการการเป็นนักแสดงตลกนะคะตามที่มีข้อมูลนะคะบนอินเทอร์เน็ตนี่ก็คือว่าโอ้โหค่ะเขาเข้าเรียนในระดับวิทยาลัยเลยนะคะเพื่อที่จะเป็นนักแสดงตลกที่ดี <laughs> คือเรียนเสริมจากที่จบมาแล้วนะคะ จากที่ Central Academy of Drama ก็มาเข้าอีกที่หนึ่งนะคะ มาเข้าเป็นวิทยาลัยอีกที่หนึ่งเพื่อที่จะเรียนสาขาดาราตลกโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้เขาสามารถจะเรียกเสียงหัวเราะได้ ส่วนสูงของเขานะคะ เพื่อนๆค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรค่ะ หุ่นดีมากๆ แล้วก็ได้รับคำชมเชยว่าเขานั้นเป็นคนที่หล่อมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็หลายๆท่านเลยค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าเออเขาน่าจะมีผลงานมากยิ่งขึ้นในอนาคตหลังจากที่ได้ผ่านงานในเรื่องของสุดท้ายคือเธอแล้ว เพราะว่าก็ได้มีประกบนะคะ ในเรื่องมีคุณหยางจื้อด้วย แล้วก็มีคุณฉีข่ายด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะ กระแสพูดถึงนะคะ วิจารณ์ก็เป็นในแง่บวกค่ะ ในช่วงของ Spring Gala Dinner นะคะ Spring Festival Gala เขาขึ้นไปแสดงตลกนะคะ ด้วยคอนเซปต์ที่ว่า cannot speak นะคะ สำหรับณจุดนี้คือเป็นการถ่ายทอดนะคะ ว่าเออพ่อแม่หลายๆคนในสังคมเนี่ยนะคะ แม้ว่าจะรักลูกๆของพวกเขามาก แต่ว่าพวกเขานั้นไม่รู้จักวิธีพูดคุยกับลูกอย่างเหมาะสมค่ะ อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ที่เขาเล่น <laughs> โอ้มันจะตลกตรงไหนเนี่ย แต่ว่าเขานั้นทำได้ตลกนะคะ ก็บอกแล้วว่าได้รับคำชมเชยนั่นเองค่ะ ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงแบบพ่อแม่ที่ไม่สามารถจะ คือไม่รู้วิธีในการพูดคุยกับลูกในสมัยนี้ยังเหมาะสมนะคะ แล้วก็เขาก็ได้แสดงถึงว่าเออจะต้องมีการชมเชยลูกๆของพวกเขานะ แต่ว่าคือพ่อแม่ก็ยังคงมีความเขินอายเกินกว่าที่จะพูดบอกรักไปตรงๆชมเชยไปอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็มีคนชื่นชมว่าคุณกัวอวินฉีนั้นก็เปิดบทบาทใหม่ในอาชีพการแสดงของเขาด้วยนะคะเอาล่ะค่ะ ก็เดี๋ยวพวกเราก็รอชมผลงานนะคะ หวานว่าก็จะมีออกมาเรื่อยๆสำหรับผลงานของคุณกัววินฉีค่ะ เพราะว่าบอกแล้วเขาสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร แล้วก็หน้าตานะคะ ก็มีความหล่อเหลาหุ่นก็ดีนะคะ เขามีพื้นฐานทางวิชาชีพ แล้วก็ทักษะการแสดงที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีพรสวรรค์ด้านการแสดงตลกเสริมเข้ามาด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นณจุดนี้เขาขาดอยู่อย่างเดียว ขาดโอกาสที่เหมาะสมบทดีๆที่จะพาให้เขาพุ่งได้นะคะ ค่ะ <laughs> ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ทุกท่านชอบไหมตัวละครนะคะ โฮตุงนะคะ ในเรื่องนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ